นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสุปพยัญชนะสัมปนังสาลีนังโภคนัง อุทกังวรังพุทธัสสะปูเทมา ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายข้าวเครื่องประดับพระสงฆ์ ด้วยข้าวบริสุทธิ์และพระทหารและน้ำอันสะอาด แก่สาวกของพระองค์ท่าน ฉะนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายขอเชิญสาวกของพระองค์จงมาประพฤติภัตตาหาร ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เออเนี่ยพระองค์เสวยแล้วข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ฝูงข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ เอาละครับมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีวันสอบวันประกอบเรื่องเรื่องงามยามดีเนาะมื้อนี้เนาะ เออนี่
โทษมาหนูจะไม่ให้
คุณพ่อท่าน
ชาญวิทย์ชาญวิทย์
แม่อุทัย ชมวิน เออเพิ่นจะแต่งงานลูกสาวเพิ่นเป็นลูกสาว
เขาคือว่าดัง ท่านประหลัด มันทำไมไม่ดังแท้
หัวอกหัวเข้าเพิ่น
ลำโพงอยู่ไกล
ลำโพงอยู่ไกล
เออฉะนั้นก็เลยร่วม ญาติพี่น้องฝ่ายชายฝ่ายหญิงที่ได้มาร่วมเป็นสักขีพยานหรือว่า เออมาร่วมเป็นพิธีมงคลสมรสมื้อนี้ ฉะนั้นข้าพเจ้านี่ขอ เออที่ได้นำเงินนำทองมา เป็นที่มากหนาหลายตาสมควร เออเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านพุ่นละ เออพร้อมด้วยทอง ฉะนั้นผมนี่ขอขอบคุณขอบคุณแทนเจ้าภาพ เออที่ได้นำเงินนำทองมา ค่าเท่าค่าร่างมือนี้ ฉะนั้นผู้เฒ่าผู้นั่งขอให้มีความสุขความเจริญกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่มาร่วมงานมื้อนี้ เออขอให้จงมีอายุวนะสุขะพละทุกคนทุกประการก็ข้าเถิน สาธุข้าพเจ้าขอน้อมเกล้านมัสการอัญชุลีขึ้นเหนือเบียดเบียนโทษกับทั้งเทพธิดาเจ้าจงให้ปีติปาโมทมโนสารแห่งคุณพระอริยวงศาเทพกับทั้งทิพย์ที่เวทบูชากับทั้งสยามเทวาธิราชเจ้าจงเป็นผู้ปกปักรักษาผู้ข้าพเจ้าทั้งหลายทุกตนทุกคนก็ข้าเถิด สาธุสัพเพกาเมจรุเวกิริสิขรัตเตจันทลิเก วิมาเน ทิเปยกาเมตลุวนาคาเนเกวัตุวิคิเทพมมาจยันตุเทวีกลยคันธปนาคา อิสันตาทันติเกยังมุนิรวัจนังสาทโหเมตุนันตุ ธรรมสาวนาคโลอา ยัมปะทันตา ยัมรัตตานาคโลอายัมปะทันตาธรรมรัตตานาคโลอายัมปะทันตาตา
เอาใส่หลายนี่นำให้พ่อใหญ่อีกแน่
อ่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะดังนี้เดือเขาว่าสา อาทิสีติปีสุภาพรหัวร้อนแรงดีเกิด และที่เอกาที่ใจสี โมหิ
จับไป
โต โตกนี้โลดแม่นโตไม่กันขันกันนี้โลดแม่นขันที่เศษโตเศษก่อนทั้งมา เทวดามาโตมา หา สองวันที่ใดเกิด การยาเป็นเกิดต้องวันวันแล้ว ตามหวานโต บริบูรณ์ทุกอย่างคงเป็นทางแก่งภาคหวน มีทั้งมวลเหี่ยงมาสร้างขวงเครื่องวางวันสีห้างจันดีสามชั้นแผนของปันแผนมา มีเงินคำพันใจออกมาใจภาคขบวน บริบวนดวนสีทั้งจะแม่นงามองดีลงมาจากเมืองแดนฝ่ายผูกแขนหอยและย่องมาจากห้องเมียงคม มาช่วยชมสองวันเขาวันนอนหมุนอ่อนสองน้องนอนแขนกาย ทั้งสองฝ่าย สองประสงค์ลูกของแม่มาอย่างแม่ท่านหอ ปวดท้องย่อขันโตกที่โตกเหลือตาย่อขันโตกมาตั้งใจ ขันโตกใจท้องคำเพชรมานำมีมาต่อพลอยมาต่อประดับน้ำ เงินและคำเต็มตาหลายแสนบาทสินสอดเขามาห้องตกแรง บ่ได้แบ่งปันไว้ดวงหัวใจจึงได้มาอยู่ห่วมจึงได้มาอยู่ร่วมเป็นลุงแรงทอง คนทั้งสองตกเขาเป็นผู้เบานำมาสองขวัญตาจึงได้มาพบพ่อจึงได้พ่อมาขอจึงได้ง้อขันหมากไปคำฝากว่าตกลงสมพระสงฆ์ทั้งสองฝ่ายเอาขาไก่เนื้อแข็ง ผู้เป็นเขยอย่าที่แข็งคำเบ้าเห็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าถ้ายำเกงผู้เป็นเขยอย่าไปเถียงเสียงปากอย่าไปปากไปจ่ากันไปให้ไปเจ้าเข้าหากันไปนาไปเจ้าลูกเจ้า
บ่าวกาย กายทักเจ้าสาวแน่
ข้างกันไปคอยมาคอยอย่าไปหนีอยู่ยากอย่าไปกอดเป็นตัว
ตายน้อยๆก็ลงเถอะตัวตามประเพณีเนาะหล่ะเนาะตามประเพณีเนาะ
ผู้เป็นเมียอย่าไปแข็งคำเบ้า
ตามประเพณี
ผู้แม่เจ้ากันตัวโตอย่าไปโตกันเสีย
เอาเจ้าสิว่าเอาใครตามประเพณีตามประเพณี
กายน้อยเดียวพอเป็นพิธีแล้วก็ลง
เมื่ออย่าไปเที่ยงลงมัน
อย่างสวยงาม
กันไปให้ไปเจ้าเข้าป่ากันไปนาไปเจ้าลูกเจ้า เออถ้านี่ไปนาเห็นผู้เบาเจ้าจะได้ไปแซวเหรียญถ้าได้ยินเสียงแค้นเจ้าจะได้ไปย้อนอย่าไปฟ้อนใจเสียงของอย่าจงหองใจผู้ยาอย่าไปทะลาเอาอากันไปมาให้เราเลี้ยวอย่าให้เพียงตุ้งแป้งอย่าไปแห้งจุดว่าอย่าประมาทผู้ยาของตัว อย่าไปสู่ความเก่าอย่าไปเล่าความเถิงอย่าไปสวมผู้อื่นอย่าไปตื่นเสียงคนอย่าไปวนเสียงเอินกันเพิ่นเอินเจ้าจังไปการกันเพิ่นหวานเจ้าจังไปจอย ให้ไปค่อยมาค่อยเห็นโผเป็นวงอย่าไปข่มเสียงพ่อเสียงแม่เห็นคนแก่ปากเบาจากใจอย่าจังไรปล่อยผีปล่อยหา อย่าไปด่าพี่น้องทั้งหัว อย่าเมามั่วสุราเบียน้ำเป็นโคก หาพื้นหาจองอย่าเสียมองร้องแย่งแย่งอย่าไปแลนป่าหมูป่าผูกันเห็นลุงคอยว่ากะบา อย่าได้ขาดคำเมาคำไข ไปทางไหนเจ้าอย่าได้กาขันเห็นป้าก่อยว่าคือลงอย่าหดหนีไปหมอบมาหมอบอย่าว่าขอบผีหาผีโห อย่าจุดงเอาของบ่บอกอย่ากำหลอกปูยาวงวานนำไปมาไปบนเพียงแก่ ให้เจ้าคือพ่อคือแม่ปูยาของตัวอย่าพะโลตัวหลอนหลอกอย่าไปบอกใส่สิ่งเอาของมันมาติดทั้งน้องของของลูกไว้ตัวที่ได้ลูกไปมาแย่งอย่าเว้าแขนคำหวานให้อ่อนโยนมามา ขวัญเอ้ยควรจะไปนะแก้วทั้งแก้ว แม่ก็ยังได้ยินเสียงขู่คนในวันนาเจ้ามาก็มาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อ
เออมันจะไปหาข้าเทวดาไม่ถึงยามอยู่แถวน้ำก็ยาได้ใจไปแล้วยาได้หลง ยังหลงตาเมียน ห้องนกห้องน้ำยังยังกินอยู่ลงลงโกงตัง ควรมาว่ามาเรือขวัญเอ้ย ขวนแข้งให้ก็มาอยู่แข้งเป็นลีลาขวนขาให้ก็มาอยู่ขาเป็นลีลา มากินหัวพักหัวคนหัวผ้าคนหัวผ้า